ทางเขตเราไม่สามารถจดทะเบียนสมรสให้กับน้องทั้งสองคนได้ เนื่องจากว่าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขแห่งการสมรสตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1448 ที่ระบุเอาไว้ครับ
การที่เรารักกันแต่ไม่สามารถจดทะเบียนสมรสกันได้ ก็เหมือนเราไม่มีสิทธิและเสรีภาพตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติรับรองไว้ งั้นเหรอคะ
เราถูกเลือกปฏิบัติ และไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะเหตุแห่งความแตกต่างในเรื่องเพศนี่เหรอคะ
ครับ ยังไงผมฝากเรื่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เชิญครับ อ้าว กวางพลอย
สวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดี มีเรื่องอะไรหรือเปล่ามาหาอาถึงที่นี่
หนูมีเรื่องจะมาปรึกษาคุณอาค่ะ
งั้นเชิญนั่งก่อน
คือ
มีเรื่องอะไรเหรอ
ที่พวกหนูมาหาคุณอา เพราะว่าเรามีแผนที่จะแต่งงานและจดทะเบียนสมรสกันค่ะ
จดทะเบียนสมรสเหรอ มันเป็นไปได้ไงอ่ะ ก็ในเมื่อข้อกฎหมายเนี่ยเขาระบุไว้ชัดเจนนะว่าการสมรสเนี่ยจะต้องเป็นเพศชายกับเพศหญิงเท่านั้น
หนูก็เลยมาให้คุณอาช่วยไงคะ เพราะว่าทางเขตน่ะเขาไม่รับคำร้องจดทะเบียนสมรส
แต่มันก็จริงอยู่นะ ที่ทางเขตเขาไม่สามารถรับคำร้องขอจดทะเบียนสมรสของเราทั้งสองได้ ก็เพราะว่าเราทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพศหญิงเหมือนกัน แต่สิทธิความเสมอภาคก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญให้เสมอกันในทางกฎหมาย สมัยนี้เนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้มันแปลกๆขัดๆอยู่นะ
แล้วอาพอจะมีทางช่วยหรือว่าให้คำปรึกษาพวกเราได้ไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะลองช่วยเตรียมคำร้อง ให้กวางเนี่ยไปยื่นต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลางดูเพื่อศาลท่านจะพิจารณาให้ทางเขตเนี่ยเขารับคำร้องขอจดทะเบียนสมรสของเราทั้งสองคน เอาตามนี้ก่อนแล้วกันนะ เมื่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลางเห็นว่าผู้ร้องทั้งสองโต้แย้งว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญซึ่งศาลใช้บทบัญญัติแห่งกฎหมายดังกล่าวบังคับแก่คดีและยังไม่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในส่วนที่เกี่ยวกับบทบัญญัตินั้น จึงส่งคำโต้แย้งดังกล่าวต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 212 วรรคหนึ่งและศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องเพื่อวินิจฉัย